ครับคู่ที่3ประจำวันนี้ครับอยู่สวัสดิ์ในเสื้อสีฟ้าฟ้าเนี่ยครับเจอด้านสว88ในเสื้อสีเขียวครับสีเสื้อนี่ตัดกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วครับ สำหรับผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยอยู่สวัสดิ์เนี่ยอยู่ในส่วน ดิวิชั่น1ครับอยู่อันดับที่7ครับ ลงแข่งไปแล้ว4ครับชนะ1เสมอแล้วก็แพ้ไปถึง3เลยครับมีอยู่3คะแนนครับสว88เนี่ยอันดับสูงกว่าด้วยครับอยู่อันดับ5ครับ ลงแข่ง4ชนะ2แพ้2ครับมีอยู่6คะแนนครับ
ตัวสีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
อ่ะบอกสีเสื้อหน่อยสิอยู่สวัสดิ์มีเสื้อสีฟ้า คนดูก็จะได้ไม่งง
สีฟ้าตรงไหนอ่ะ
สีฟ้าหรือน้ำเงินอ่ะ
ฟ้า
รู้เขาอยู่ไหน เขาเอาน้ำมาที่
อยู่ข้างล่าง
เกมเริ่มขึ้นแล้วเป็นทางด้านอยู่สวัสดิ์เนี่ยมีโอกาสได้ทักทายก่อนแล้ว บอลมาทางด้านซ้ายโดนทางด้านมอสที่แย่งไปจากเท้าเลยครับ เลขขวางไปทางด้านซ้าย เกือบครับลูกนี้ หนาวแล้วตัดได้จนได้ครับสว88สุดท้ายต้องสกัดทิ้งออกไปครับได้เป็นลูกเตะมุมครับ จังหวะเตะมุมเป็นทางด้านสมศรีมาเปิดขึ้นมามอสโหม่งทิ้งได้เข้าทางยิงซ้ายไปโอ้โหลูกนี้น่าจะเป็นเท้าซ้ายที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ลูกนี้ ไหนเขาวางอยู่ไหนวะ โทษนะครับของทีมน้องครับ ของทีมน้ำอยู่สวัสดิ์อยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับผมที่ไม่เย็นนะอยู่ข้างๆเดี๋ยวน้องไปหยิบมาได้เลย
อยู่ตรงเสื้อที่เสื้อเขียวเนี่ย
บอก สมศิษย์ครับหลอกเข้ามาตรงกลางเนี่ยพยายามหาเพื่อนเติมบนช้าจริงๆครับลูกนี้ ซ้าย ยังไปได้ครับแล้วทำชิ่ง 1-2 อู่สวยครับหลุดมา โอ้ต้องสกัดทิ้งครับเป็นทางด้านกองหลังตัวสุดท้ายเนี่ยเซนเตอร์ตัวสำคัญเลยครับเลสครับ จากกระโดดเข้ากลางสวยครับแล้วดูจังหวะยิงอีกครั้งนึงไม่ทันครับแม่โดนสกัดทิ้งไปเลยครับเนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันก็ ยกไม้ยกมือขอโทษกันได้ครับ มอสโอ้โห ลูกนี้สมาธิขาดนิดนึงครับ บิ๊ก ตรงกลางก็ไม่ได้ครับ ไปทางด้านขวาแล้วยิงโอ้โหลูกนี้โอ้โหได้ซ้ำอีกทีนึงเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหจังหวะยิงจังหวะแรกบอลเข้ามาในมุมนี่แทบจะไม่มีด้วยครับ แล้วได้ประตูขึ้นนำครับเนี่ยจะศูนย์หน้าตัวเก่งอยู่แล้วครับสมสิบครับ ชาร์จประตูขึ้นนำที่สว88แล้ว1-0แล้ว เกมผ่านไปเนี่ย2 นาทีเศษๆเท่านั้นนะครับโอ้โห แล้วผู้สาประตูวันนี้อยู่สวัสดิ์เนี่ยไม่มีด้วยครับก็ต้องใช้ผู้เล่นเนี่ยครับลงมา เป็นผู้สาประตูแทนครับเอาครับบอลออกมาทางด้านมอส พยายามมองไปตรงกลางสวยครับลูกนี้แล้วให้แล้วบิ๊กโล่งๆยิงก็โดนสกัดทิ้งอีกครับโอ้โห จังหวะยิงเนี่ย ไม่ได้เต็มเท้าเท่าไหร่ครับ ยังไงเดี๋ยวบอลสำรองก่อนเลยครับ ไป เอาบอล ไปเนี่ย บอลขึ้นหลังคา ปาบอลบอลอยู่หลังคาไป มีบอลสำรองก็เล่นไปต่อครับ จังหวะสกัดกันเนี่ยต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับออกไปนอกเขตแล้วต้องระมัดระวังเลยครับ โอ้โหแล้วไปเองได้ครับตรงกลางมาทางด้านซ้ายจับบอล แล้วพยายามจะหลอกอยู่ครับเนี่ยครับแล้วสุดท้ายบอล แม่มอสนี่วันนี้ขยันจริงครับ นำไปแล้วก็ดูไม่ตื่นเท่าไหร่ครับทางด้านอยู่สวัสดิ์ครับก็สไตล์บอลนี่คอเท้าสู่เท้าอยู่แล้วครับ ฮัลโหล ว่า เดี๋ยว ท่านบอลโทรมาอีกที บอลอยู่ในการครอบครองอยู่สวรรค์แล้วดูครับโดนลุมสองเลยครับแล้วเสียบอลจนได้ครับกองอยู่ตรงกลางแล้วไปโอ้โห ตัดลูกนี้ นี่ครับต้องยกไม้ยกมือขอโทษเลยครับ การเข้าสกัดจากการสไลด์เนี่ยต้องระมัดระวังเลยครับ ผู้ตัดสินก็ อยู่ในแดนตัวเองครับสมสิบโยนเข้ามาลูกนี้เอาครับผู้รักษาประตูตัวจริงมาแล้วครับโอ้โหแล้ว ขว้างมาลูกนี้ไกลจริงๆครับบิ๊ก มอสยิงซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอ1-1นะครับ ผู้ทางด้าน ขวาเนี่ยแลบมาอยู่คนเดียวเลยทางด้านมอสครับ เอาครับเสมอครับ1-1ครับ โอ้คู่นี้เนี่ยค่อนข้างจะสูสีจริงๆครับ สกอร์เนี่ยน่าจะท่วมท้นอยู่ครับ ทางด้านเอ ราคาบอลนี้ให้ทางด้านบิ๊กครับตัวขับเคลื่อนแดนกลางครับจะเป็นทางด้านบิ๊กแล้วมอสเนี่ยครับ โอ้สองตัวในแดนหน้านี้ประมาทไม่ได้เผลอแป๊บเดียวนี่โฉบมาอีกแล้วครับบิ๊กโอ้โหมอส บอลสุดท้ายเนี่ย อ๋อเป็นตั้งเตะครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเป็นตั้งเตะมาครับ ตรงกลางกองสมศรีอีกแล้วครับโอ้โหใหญ่ครับอย่างเงี้ยเข้าลำบากครับไม่ถึงบอลแน่นอนครับแล้วเคาะ 1-2 ออกมาทางด้านซ้ายครับ สวยครับหลุดไปริมเส้นเข้ากลางก็เบาไปครับ แล้วผู้รักษาประตูนี่โอ้โหเคลื่อนมาได้ไกลจริงๆครับ จับบอลได้แล้วดูจังหวะทำจี้ 1-2 มาหน้าประตู โอ้โหแล้วไม่ได้ด้วยครับลูกนี้ โอ้จังหวะเตะไปแล้วน่าจะโดนผู้รักษาประตูครับ เดี๋ยว ยังไงเข้าไปดูเพื่อนได้เลยครับ ปฐมพยาบาลเรียบร้อยครับ น้ำขวดหนึ่งแล้วก็ฟื้นแล้ว เอามาขึ้นมาด้านเอ มอส เปิดมาไม่ผ่านครับเซนเตอร์นี้ตัวใหญ่จริงครับ เนตร แม่แมตช์ที่แล้วเล่นดีจริงๆครับ คุมทางด้านแดนหลังให้ทางด้านอยู่สวัสดิ์ครับ ขอมาทางด้านขวามอส ทำลูกนี้ทำชิ่งกันเอง โดนบีบมาเร็วด้วยทางด้านสว88นะพอข้ามแดนแล้วค่อนข้างจะบีบเร็วครับแล้วให้ตรงกลางกับบอลไม่ดีครับ เกมค่อนข้างจะสนุกครับคู่ขี้สูสีเลยครับตอนนี้ หมาฝากมาตรงกลางเอ โดนแหมโดนลุมแย่งเลยครับพอเข้ามาในแดนของสว88เนี่ยครับ ขยันแล้วก็ช่วยกันเล่นดีครับทางด้านทีมสว88ครับ แล้วลูกนี้ก็โดนล้มตัวสกัดออกด้านข้างไปครับ ได้เป็นลูกทุ่มมาทางด้านอยู่สวัสดิ์ ในกรอบเขตโทษเนี่ยมีผู้เล่นแค่ตัวเดียวเองครับ แล้วคืนมาตั้งยิงติดบล็อกครับก็ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับ ให้แล้วพลิกยิงโอ้โหลูกนี้ จังหวะยิงนี่ยังกดไม่ลงเท่าไหร่ครับ ลอยข้ามคานมาครับลูกนี้ ถือว่าก็สร้างสรรค์โอกาสตัวเองค่อนข้างดีครับ บอลเวลาบุกขึ้นมาแล้วเนี่ยครับก็ต้องหาจังหวะจบแบบนี้แหละครับ โอกาสจะได้ประตูไม่ได้ประตูนี่ก็ต้องวัดกันที่ความคมครับ แล้วเปิดมาตรงกลางโอ้โห วันนี้ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเก็บบอลดีดีแท้แล้วจะไปเองทางด้านซ้ายสุดท้ายนี่โดน ขาตัวเองเนี่ยออกครับ แล้วเล่นเร็ว โอ้โหอย่างว่าครับพอเข้ามาในแดนคือสว88เนี่ยเล่นเร็วแล้ว ตากมาตรงกลางตวัดซ้ายยิงโอ้โหลูกนี้ก็ ออกไปครับ โอ้เก็บบอลแล้วพลิกก็ยิงได้ด้วยครับ โอ้ยิงปังสวยครับสองคนครับเข้าไปลุมแย่ง ต้องคายออกมาเลยครับ พลิกไปเองครับโดนช้อน2นะครับแล้วให้สวยครับพลิกทางด้านซ้ายตบเข้ากลางยังอยู่ที่บิ๊ก บอลโดน ไม่มีโอกาสได้ยิงครับแล้วดูสมจิตโอ้โหลูกนี้ทักษะเฉพาะตัวล้วนๆนะครับ จังหวะคลายบอลแล้วหนีจากตัวผู้เล่นนั่นอยู่สวรรค์เนี่ยทำค่อนข้างดีครับ ผู้เล่นในลีกเนี่ยรูปร่างใหญ่ๆเนี่ยหลายคนค่อนข้างว่องไวเยอะครับ ไม่จำเป็นที่แบบ ผอมเพรียวครับใหญ่ๆนี่ก็อ้วนผิวเหมือนกันครับ 10ไปครับตรงกลางครับแทงทะลุหมวยโอ้โหสุดท้ายนี่ เป็นทางด้านเล่นเนี่ยจิ้มไว้ก่อนนะครับโอ้ถ้าไม่จิ้มนะทางด้านซ้ายเนี่ยมีเพื่อนรออยู่ด้วยครับเป็นทางด้านบอลเนี่ย โอ้ถ้าลงนี้ โอ้สุดท้ายเนี่ยผู้ตัดสินมองมันเป็นทางด้าน เลยให้มันตั้งเตะมาครับ
เอ็มร้อยได้ขวดหนึ่ง
พยายามให้บอลแล้วเคลื่อนที่กันเยอะๆแล้วนั่นอยู่สวัสดิ์ครับ เอาครับแล้วอยู่ในแดนของด้านสว88แล้วครับ ข้ามมาฝั่งขวาโดนสกัดแล้วครับแล้วดูจังหวะสวนนะครับโอ้โหแล้วขยันจริงๆนะด้านบอล ด้านซ้ายล็อกไว้หนึ่งทีครับรอเพื่อนหมวยให้ สุดท้ายจังหวะไม่ได้ยิงครับโอ้โหมาทางด้านซ้ายบอลกับหมวยนี่อันตรายจริงๆครับสองคน ผู้สาวตู้เปิดยาวมาลูกนี้ ล้นออกไปเลยครับ
ก็บอกไปแล้วไง เบิร์ด ใบเหลืองก็ใบหนึ่ง
ผม10ครับแล้วดูบอลวิ่งทำทางไปแล้วครับ สั้นๆหมวย10อีกทีหนึ่งไปทางขวาแล้ว สุดท้ายเนี่ยแหมโดนตาม ประกบติดเลยครับ เอ้าแล้วไม่ดีครับเข้าทางด้านโอ้โหหลอกลูกนี้สวยจริงครับให้ตรงกลาง โอ้โหเพื่อนนี่ไม่รู้กันนะครับโอ้จังหวะตรงกลางของบอลเนี่ย สมสิบเนี่ยให้ไปตาม สัญชาตญาณอยู่แล้วแล้วโหแป๊บเดียว มาแล้วครับทางด้านมอสโอ้โหไม่มีโอกาสได้ยิงอีกครับเอาแล้วผู้สาวตู้สกัดไม่ดี โอ้โห จังหวะพลาดของผู้สาวตูนี่เกือบโดนลงโทษเหมือนกันนะครับ ค่อยๆแล้วตอนนี้นั่นบิ๊ก เกมอยู่สวัสดิ์เนี่ยจะไปเล่นเอาตอนข้ามแดนแล้วครับ ดูว่าบิ๊กจะเปิดก็ไม่ผ่านทางด้านบอลครับ หมายเลข7เหมือนกันครับ มอสคืน ค่อยๆเคาะกันสั้นๆเนี่ยครับเลด ขยับมาด้านขวาแล้วครับนะอยู่สวัสดิ์ล็อกเข้ากลางเรียกเพื่อนแล้วมอส ซ้ายบิ๊กตั้งแล้วหาจังหวะยิงเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งครับเป็น2-1ครับ เป็นทางด้านบิ๊กเนี่ยครับ ตรงกลางนี่ ค่อนข้างจะโล่งจริงนะให้มอสได้ตั้งแล้วส่งให้บิ๊กนี่ปั่นซ้ายก้อยนิดๆครับ
โอ้โหนี่จากตามหลังนะตอนนี้นี่อยู่สวัสดิ์ครับมาขึ้นนำเป็น2-1แล้วครับโอ้โหจากบิ๊กครับเกมที่แล้วไม่อยู่ในสนามครับบิ๊กครับก็ แต่ก็เอาชนะมาได้ครับสำหรับเกมที่แล้วของอยู่สวัสดิ์ครับพี่เล่เนี่ยยิง2ประตูครับ จากฟรีคิกทั้ง2ลูกครับเกมที่แล้วแต่ว่าเกมนี้ครับ บิ๊กกลับลงมาแล้วดูว่ามีส่วนร่วมกับเกมสูงครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ ให้ทะลุช่องทางซ้ายลูกนี้มอสวิ่งประกบไปแล้วก็ ยังกดดันได้ดีครับตอนสุดท้ายจับบอลไม่ถึงครับผู้เล่นของทางด้านอยู่สวัสดิ์ก็บังกันดีครับ ไปตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ สำหรับอยู่สวัสดิ์เนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะเก็บ3คะแนนแรกได้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้แพ้มารวดเลยครับสำหรับอยู่สวัสดิ์ครับ เพราะเล่นสั้นแล้วตอนนี้ครองบอล จริงๆแล้วเป็นอีกทีมหนึ่งที่ครองบอลเท้าสู่เท้าค่อนข้างจะเหนียวแน่นครับดูว่ามอสริมเส้นครับทางขวาให้ไปขวาสุดบอลคืนมาบิ๊กแตะหลบแล้วโดนสะกิดลูกนี้ฟาวแน่นอนครับนอกกรอบเขตโทษครับ
อยู่สวัสดิ์เนี่ยโดยเฉพาะหมายเลข6และหมายเลข7เนี่ยครับโอ้โหเข้าขากันเป็นอย่างดีครับมอสกับทางด้านบิ๊กครับ
ใช่ครับ เท้าซ้ายคนหนึ่งเท้าขวาคนหนึ่งครับแม่
โอ้โหแล้วอยู่ที่บอลตอนนี้2คนเลยครับซ้ายคนขวาคนครับตอนนี้
เหลงเลียงกันใหญ่เลยครับมาดูครับมอสกับบิ๊ก นี่ไปกระซิบกันนิดนึงบิ๊กและลูกสูตรครับมอสแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงหักข้อไม่ผ่านครับจังหวะ2ยังเก็บได้ครับมอสโดนแย่แล้วดูจังหวะนี้บังอยู่คืนกลับไปตั้งที่ผู้สาประตูก่อนครับอยู่สวัสดิ์แล้วเปิ้ลจุดพุมาจังหวะนี้ บิ๊กเก็บบอลลงสวยด้วยครับบังแล้วก็ดูครับเก็บบอลกลับมาได้ครับอยู่สวัสดิ์ ขยับมองหาเพื่อนอยู่ให้สั้นๆครับพี่เอ แต่ต่อมาที่บิ๊กมีพื้นที่ครับจังหวะนี้ไหลทางขวาไม่ถึงเอ้ายังได้อยู่บอลยิงด้วยซ้ายไม่ดีครับผิดเหลี่ยมแล้วก็ออกข้างไปครับ พูดเลยว่าตอนนี้อยู่สวัสดิ์เดินเกมลุกหนักเลยครับจะเอาประตูที่3ให้ได้ครับพี่มัด
ใช่ครับน่าจะมองเห็นถึง ว่าตรงต้องจอดตรงไหนครับน่าจะเห็นแล้วครับ
ใช่ครับแล้วดูครับได้อีกแล้วก็ขึ้นทางซ้ายครับบิ๊กให้มามอสดูเขาสองวันนี้มอสกับบิ๊กมอสแต่ว่าจังหวะนี้มาไปล็อกบอลแล้วเสียเองครับ
โอ้โห ถ่ายมาตรงนี้ต้องบอกว่าเล่นเป็นพระเอกนะสองคนนี้ครับ
เกมเริ่มจะรวนแล้วครับสำหรับทางด้านสว 88ครับตอนนี้ครับก่อนหน้านี้ขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับ ก็ต้องบอกว่าลูกเกมตอนนั้นน่ะดูดีครับ แต่ตอนนี้เริ่มจะตั้งเกมของตัวเองไม่ค่อยติดครับ
ขอซ้ายขอขวาเลยครับตอนนี้ พื้นที่ใช้เต็มครับ ไปเองได้แล้วยิงโอ้โหหักเสานิดเดียวครับตรงนี้ โอ้โหคอซ้ายคอขวาหามุมได้แล้วเลี้ยงตัดเขาเองยิงเองเลยครับ เอาครับปรับทางด้านตอนนี้สว88ปรับด้านบอลเนี่ยครับไปยืนด้านขวาครับ ต้องดูว่า ปรับแล้วจะดีขึ้นไหมครับ
ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับบิ๊กโอ้โหบิ๊กนี่ซ้ายก็ได้ขวาก็ดี โอ้โหเรียกว่าครบเครื่องจริงครับมิดฟิลด์คนนี้ครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ
ยิงได้สองเท้านี่คู่ต่อสู้นี่จับทางยากครับ อ๋อบอลนี่ อยู่ทางด้านขวาแล้ว ขยับเอาหมายเลข22เนี่ยหน้ามันเป็นหมวยครับมันเป็นคนทำแทนนะขยับสมสุขขึ้นมาอยู่ครับ เอ เข้ามอสอีกแล้วครับแต่ออกไปทางด้านซ้ายโอ้โห จี๊ดจ๊าดจริงๆครับสองคนนี้ เกมเนี่ยสนุกแล้วก็ค่อนข้างจะคู่คี่สูสีครับเหลือเวลาในสนามเนี่ย1 นาทีเศษแล้ว
ก็ยังคงเป็นทางด้านอยู่สวัสดิ์ก็ขึ้นนำอยู่2-1ครับ ได้ประตูที่2จากบิ๊กครับเก็บลงมาสมสิบสว88ครับมา ลุยขึ้นมาทางซ้ายแล้วให้โอ้โหย้อนหลังเพื่อนอีกครับมาจังหวะนี้ดูครับเราเล่นเกมเร็วว่าสวนกลับขึ้นมาทางขวาครับอยู่สวัสดิ์บิ๊กปั่นโค้งมาแล้วจังหวะนี้ปัดทิ้งครับโอ้โหสองตูนี่ครับยัง super save ครับมาจังหวะนี้วิถีบอลตรงกรอบด้วยครับจริงๆเหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านก็มีเพื่อนวิ่งโฉบเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับ ยังชกทิ้งออกไปได้ครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับเป็นเตะมุมทางด้านขวาครับยัดมาตรงกลางกระโดดยิงไม่โดนจังหวะ2บิ๊กเก็บได้หน้ากรอบแล้วยิงสวนไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับโอ้โห เรียกว่าแถว2นี่บิ๊กเก็บกินหมดเลยตอนนี้ โอ้เป็นคนที่ยิงบอลจากแถว2ได้ดีคนครับบิ๊ก
ด้วยวัยที่เด็กกว่าสดกว่าครับเนี่ยการเคลื่อนที่ของยูสวัสดิ์เนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วครับ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าผสมผสมกันครับอยู่สวัสดิ์เนี่ยมีผู้เล่นถือว่าใน วัยรุ่นก็หลายคนครับแล้วก็มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์ด้วยครับก็ถือว่าผสมกันแล้วลงตัวพอดีครับ ส่วนสว 88เนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าสวนี่ย่อมาจากสูงอายุอยู่แล้วสูงวัยโอ้โหก็เรียกว่าบางครั้งครับจังหวะพละกำลังบางทีอาจจะสู้กำลังวังชาของนั่นอยู่สวัสดิ์ไม่ได้ครับแต่ว่าก็บางทีประสบการณ์ครับอาจจะมีส่วนครับ
หลายเกมเนี่ยก็ สอนให้เห็นเนี่ยครับสับเท้ามาแล้วตรงกลางยิงโอ้โหเรียบร้อยตีเสมอ2-2ครับ
พูดยังไม่ทันขาดคำครับนี่ประสบการณ์ล้วนๆครับโอ้นี่ครับสมสิทธิ์ ทำท่าเหมือนโรนัลดินโญ่ถ้าใครจำกันได้ครับมาดูครับล็อกสเต็ปเท้าใช้ได้ครับโอ้ริมเส้นมาแล้วให้มาตรงกลางพี่หมวยยิงโล่งๆคนเดียวแปรลูกนี้ไม่พลาดครับ
โอ้โหฟุตบอลนี่มันไม่ใช่มวยครับเพราะฉะนั้นความเด็ดขาดมันต้องอย่างเงี้ยครับ โอ้โหกลายเป็นเสมอโอ้โห เจ็บแสบจริงๆครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ